สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราทำอะไรกัน
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาที่ไหน ที่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะที่วัดหวายเหนียว จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ วันนี้โอ้โหน้ำเชี่ยวไปหน่อย นี่ ปลาเยอะมากเลยนะครับที่นี่ อันนี้เป็นปลาตะเพียนแดงนะครับ เด็กๆก็จะมาให้กัน ปกติก็จะ ยกมาเป็นกระสอบกระสอบเลยนะครับ แต่วันนี้มาไม่ได้ทันตั้งตัวฮะ ก็เลยมาอุดหนุนยายเขานะครับ
สู้ไปปะ
นี่
รู้สึกว่าตัวเล็กลง
นี่นะครับ ก็จะมีอาหารขายที่วัดนะครับ นี่ เป็นไงครับนภัสชอบไหม
เอานี่พันลองนี้ แต่ว่าค่อยๆให้ทีละนิดนะ
ปลานี่
ให้นะ
ถ้าเกิดไปให้ข้างนอกก็จะน้ำมันแรงนะครับ น้ำเชี่ยวมากเลย โหย ปกติก็จะให้ข้างนอกนะครับ มีปลาแรดด้วย นี่ แกะแผ่นใหญ่แล้วโยนลงไปเลย นี่นะฮะ เยอะมาก โยนไปทั้งแผ่นเลยอ่ะ นี่โยนไปแล้ว
ปลาโชคดีวันนี้ได้กิน
โอ้โห
ปลาโชคดีกินข้าวใหญ่
โอ้โหดูครับ ดูปลาดูปลา
จะให้น้องไปสัมผัสปลาก็ได้นะที่บันได
เยอะมากเลยนะครับ
จะเล่นได้ใกล้ๆเลย ก็จะเล่นได้ปลาตัวใช่ปลาพวกนี้แหละ ที่บันได
นภัสชอบเปล่า นี่นะครับ
ให้ทีละนิด
บันไดตรงนู้นนะ
เดี๋ยว
เยอะมากเลยนะครับปลาวัดหวายเหนียว จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาได้ทุกวัน มีช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ โกโกวาไงโกโกวาวันนี้คิดยังไงใส่ชุดโกโกวามา ฮะ
หาเสื้อม่วงไม่เจอ
เอาหาเสื้อม่วงไม่เจอ เยอะมาก ปกติเราจะให้กันข้างนอกนะ แต่วันนี้น้ำเชี่ยว
ป๊าป๊า แกะให้หนูหน่อย
แกะอันไหนอ่ะแม่มาแกะให้หนูหน่อย นภัสชอบป่ะ
มันก็จะโตเป็นหนุ่มเลย
ไม่ได้มากันนานเลยนะครับ
น้อง เจ้ามือไม่จับเลย
ฮะโอ้โหอ่ะ เยอะมากเลยนะฮะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ อันนี้เมื่อกี้เป็นปลาจาระเม็ดนะฮะ หายไปแล้ว ปลาตัวใหญ่เยอะมาก มาวันนี้มาแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปทำภารกิจต่ออ่ะบ๊ายบายก่อน ไม่พูดกันเลยอนาภัสบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย